ทีนี้ก็ยิงแบบลำกล้องคู่เลยนะครับผมจัดไปแบบนี้ โอ้โหจัดไป โอ้โห เรียบร้อยไม่มีปัญหาเลยขันบอกแบบนี้ โอ้โห เคลียร์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่เล็กมีของเล่นใหม่มารีวิวให้ดูกันอีกแล้ว ก็จะเป็นปืนลูกซองหักลำเลยนะครับลำกล้องแฝดด้วย รหัสสินค้า MZ686 สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเข้ามาให้เลือกกันอยู่ 2 สีนะครับ ก็จะเป็นสีนี้เลยครับ สีน้ำตาลดำแล้วก็อีกสีหนึ่งครับจะเป็นสีกรมเทาแบบนี้นะครับผมสำหรับพี่เล็กตัวใหญ่ๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแม่ดูแล้วเหมือนลูกซองกำนันจังเลยสำหรับสายสะสมงานคลาสสิกต้องไม่พลาดเลยนะสำหรับลูกซองรุ่นนี้ และหลังจากที่พี่เล็กทดสอบดูแล้วนะครับก็ถือว่าระบบใช้งานได้ดีเลยทีเดียว รายละเอียดทุกอย่างนะครับตัวปืนนี่ทำจากพลาสติก ABS เกรดค่อนข้างดีเลยนะครับมองเผินๆจะคล้ายๆกับไม้นะครับผมเนี่ยเขาทำเลียนแบบมานะครับให้มันคล้ายกับลายของไม้นั่นเองทำให้มันสวยงามแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจับกระชับมือนั่นเองนี่ครับเป็นลายตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับผมนี่แบบนี้เลย โอ้โหสวยงามจริงๆนะมีรางให้ติดอุปกรณ์ด้วยครับผมสำหรับรางตัวนี้นะครับความกว้างมาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ 20-21 มิลประมาณนี้นะครับใครสนใจหรืออยากจะสอบถามอะไรก็ทักหาแอดมินเขาได้เลยครับตรงนี้จะเป็นปุ่มกดสำหรับปลดเพื่อหักลำนั่นเองแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ล็อกไว้นี่รายละเอียดตัวปืนก็เป็นแบบนี้เลยครับตรงปลายลำกล้องก็จะมีตรงนี้เป็นสีส้มๆมานะครับตรงประกับตรงนี้ก็เป็นแบบนี้เลยครับผมทำเลียนแบบลายไม้เช่นเดียวกันครับเป็นพลาสติก ABS ตรงนี้เป็นตุ่มๆคล้ายๆกับหนามเตยนะเรียกว่าตุ่มหนามเตยนะเรียกง่ายๆแบบนี้แต่มันจับแล้วมันไม่ได้เจ็บมือนะมันทำให้เราจับแล้วมันกระชับมือมากขึ้นนี่ครับรายละเอียดแบบนี้เลยใต้ตัวปืนก็เป็นแบบนี้ครับผมแล้วนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้ครับนี่แบบนี้เลยน้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะบอกได้เลยนะว่างานอ่ะไม่ได้ก้องแก๊งเลยทีนี้ก็มาดูตัวสีกรมเทากันบ้างครับนี่ครับรายละเอียดด้านนี้ก็เป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ครับผม นี่แบบนี้เลย นี่อีกฝั่งหนึ่งครับนี่แบบนี้เลยด้านบนก็มีรางให้ติดอุปกรณ์เช่นเดียวกันครับรายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันครับต่างกันที่สีเท่านั้นเองในกล่องก็จะมีตัวปืนไปแบบนี้เลย อันแน่มีดอทแถมมาให้ด้วยนี่ครับตัวดอทก็เป็นแบบนี้เลยดึงตัวกันถ่านนี้ออกครับก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ครับผมหมุนมาด้านนี้ครับนี่เป็นไฟเขียวๆขึ้นมาแบบนี้นะนี่แบบนี้นะครับมันก็อาจจะไม่ได้เป็นกากบาทจ๋าเหมือนกับดอทบีบีกันหรือดอทของแท้เขานะครับผมตัวนั้นมันราคาสูงอยู่เหมือนกันนะครับแค่ดอทบีบีกันเนี่ยขั้นต่ำนะแบบนี้ก็มีอยู่แล้วนะ900ขึ้นไปแน่นอนเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่ก็มีไฟให้เอาไปเล่นกันนะครับผมแบบนี้เลยแล้วเราก็หมุน ไว้เพื่อปิดไฟนะครับผมเวลาที่ไม่ใช้งานส่วนพวกที่ปรับอะไรตรงนี้ครับผมเขาทำหลอกมาเฉยๆนะปรับไม่ได้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นตัวขันยึดนะครับนี่คลายออกนะครับผมคลายออกแบบนี้เลย เพื่อให้ตัวล็อกกับรางเนี่ยมันขยายแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมเวลาคลายน็อตตัวนี้นะครับพี่เล็กแนะนำนะอย่าไปหมุนตัวนี้ออกมาจนมันหลุดออกมาเลยนะครับแค่คลายหลวมๆก็พอแล้วถ้าบางครั้งเราไปหมุนจนหลุดออกมาเนี่ยบางทีไอตัวน็อตที่มันอยู่ด้านในเนี่ยมันหลุดหายแล้วงานจะเข้านะครับผมมีปลอกกระสุนมาให้6ปลอกแบบนี้เลยครับผมนี่ปลอกกระสุน6ปลอกสำหรับรุ่นนี้นะครับใช้ปลอกกระสุนแบบเดียวกันกับลูกซอง JH นะครับผมขนาดอะไรก็เท่ากันหมดกับลูกซอง JH นะครับแล้วก็มีหัวกระสุนโฟมมาให้นะครับผม2แผงแผงละ10นัดเป็นแบบหัวจุ๊บดูกระจกเนี่ย10นัดนะครับแล้วก็หัวมนธรรมดาแบบนี้10นัดขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับในบางล็อตบางรุ่นสีของหัวกระสุนโฟมตรงนี้อาจจะแตกต่างกันไปก็อย่าไปซีเรียสเรื่องสีนะครับก็คร่าวๆกันแล้วกันว่าได้กระสุน20นัดนะครับส่วนเรื่องหัวมนหรือหัวจุ๊บเนี่ยอย่าไปซีเรียสนะครับตรงนี้นะทุกคนเอาเอ๊ะแล้วนี่คืออะไรในถุงนี้มาดูกันดีกว่า แกะออกมาเลย โอ้โหแกะออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะทุกคนเป็นปลอกกระสุนลูกซองนั่นแหละนะครับแต่รุ่นนี้พิเศษหน่อยสามารถยิงกระสุนได้2แบบเลยนะครับตัวนี้จะมีมาให้2ปลอกนะครับเอาไว้ยิงหัวกระสุนโฟมขนาดเล็กแบบนี้นะครับผมหรือเรียกกันภาษาคนเล่นปืนก็แล้วกันว่ายิงลูกปลายแต่มันได้แค่3นัดต่อ1ปลอกแต่นี้มีมาให้2อันแล้วก็หัวกระสุนโฟมแบบนี้1แผง10นัดนะครับผมวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับผมเอาหัวกระสุนโฟมออกมาจากแผงของมัน ดันออกมาเลยครับผม ส่วนใครที่มีหัวกระสุนโฟมรุ่นที่ใช้ยิงกับปืนสั้นชักคัดปอกหรือรุ่นชักยิงทีละนัดนั่นแหละนะครับผมสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีแล้วกลัวว่า10นัดที่เขาแถมมาให้เนี้ยจะไม่พอหรือจะหายสามารถทักบอกกับแอดมินเขาได้เลยนะครับสั่งซื้อเพิ่มเติมไปได้เลยสำหรับหัวกระสุนแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครมีก็ไม่ต้องซื้อใหม่ครับเอาของตัวปืนสั้นรุ่นชักยิงทีละนัดนั่นแหละเอามาใช้ได้เลยครับแบบนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะเอาหัวแบบนี้มาทดลองให้ดูกันนะว่ามันใช้ได้จริงไหมนะผมอันนี้ของปืนสั้นนะ นี่เอามาแบบนี้เลยนะผมสัก3หัวแล้วก็เอาใส่เข้าไปในรูตรงนี้เลยครับมันจะมีรูทั้งหมด3รูนะครับใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปให้มันจมลงไปแบบนี้นะครับผมกดลงไป3หัวแล้วบางครั้งนะครับเวลาที่เรายิงเวลาที่เราเล่นหัวกระสุนมันอาจจะออกไม่ครบทั้ง3หัวนะครับมันอาจจะมีออก2หัวหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะมีเหลือคาไว้บ้างก็อย่าไปซีเรียสนะบางทีจังหวะลมอ่ะมันไม่ได้นะครับผมถ้ามันไม่ออกเราก็เอาไม้เล็กๆแหย่เข้าตรงนี้ครับผมแทงให้มันหลุดออกมาแค่นั้นเองนะครับผมวิธีแก้ไขส่วนปลอกนี้พี่เล็กจะเอาหัวแบบที่เขาให้มานี่นะครับผมนี่3หัวนะครับผมรายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันครับต่างกันที่สีเท่านั้นเองกดเข้าไปเลยผมนี่กดเข้าไป นี่ใส่ไปเลยนี่สามหัวแล้วหัวแดงๆตัวนี้เป็นของปืนสั้นนะครับพี่เล็กเอามาทดลองให้ดูว่ายิงด้วยกันได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมประกอบดอท ใส่ดอทเข้าไปหน่อยเพื่อความเท่ของชีวิต <laughs> ชอบตำแหน่งไหนก็จัดไปนะทุกคนขันแค่ตึงมือพอแล้วอย่าไปขันแน่นเหมือนกับขันช่วงล่างรถยนต์นะทุกคนเปิดไฟหน่อยโอ้โหแบบนี้เลยโอ้โหวิบวับวิบวับกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็หักลงมานะผมหักลงมาจนมันดังแกลกนะผมนั่นคือมันอัดลมไปในตัวด้วยนะผม แบบนี้อัดลมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ปอกกระสุนมาบรรจุเลยปุ๊บแบบนี้ครับผมใส่เข้าไปเลยโอ้โห ใส่ทีเดียว2 เม็ดเลยแล้วเราก็หักมันขึ้นมาแบบนี้พี่เล็กขออนุญาตปิดไฟไว้ก่อนนะเปลืองถ่านนะผมกลางวันไม่รู้จะเปิดไปเพื่อนะผม ระบบการยิงนะครับเหนี่ยวไกครั้งแรกเบาๆมันจะยิงออก1ลำกล้องแล้วก็เหนี่ยวซ้ำเข้ามาอีกทีหนึ่งจะยิงลำกล้องที่2นะครับผมหรือถ้าอยากจะยิงพร้อมกันทั้ง2ลำกล้องเลยก็คือเหนี่ยวไกเข้ามาทีเดียวจนสุดเลยครับมันจะออกพร้อมกันทั้ง2ลำกล้องนั่นเองนะเข้าใจนะเดี๋ยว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 คลิปนี้มีของเล่นใหม่มาเพิ่มด้วยตัววัดความเร็วกระสุนนั่นเองพี่เล็กลงทุนสั่งมาวัดให้ดูเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยแต่ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายสำหรับเรื่องความเร็วของกระสุนนะครับแจ้งไว้ก่อนสำหรับปืนของเล่นพวกเป็นกระสุนโฟมแบบนี้ส่วนใหญ่พี่เล็กจะหาแต่แบบที่มันดูสวยงามนะครับระบบการเล่นสมจริงแต่ไม่เน้นความแรงนะครับอันนี้เอาไว้ให้น้องๆหนูๆเล่นกันได้สนุกสนานในบ้านนะครับจะเน้อทำไมวะเนี้ยเอาทีละนัดก่อนนะเอานัดแรกก่อนนะผมนี่แบบนี้เลยโอ้โหความเร็วอยู่ที่ประมาณ 66.2 ฟุตต่อวินาทีหรือ FPS นั่นเองนะผมถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับปืนของเล่นแต่บอกก่อนนะครับว่าความเร็วขนาดนี้โดนตัวเนี่ยไม่เป็นอันตรายนะครับก็แค่ประมาณจึ๊กๆเท่านั้นเองขออย่างเดียวนะครับแค่ไม่เล็งใส่หน้าใส่ตากันนะครับทุกคนความเร็วมันไม่ได้เหมือนบีบีกันนะครับบีบีกันเนี่ยปืนยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300 อัพขึ้นไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่66เท่านั้นเองเห็นไหมครับเมื่อกี้พี่เล็กเหนี่ยวไกครั้งแรกนะครับเหนี่ยวเบาๆมันจะออกแค่ลำกล้องเดียวแล้วเราก็จะเหนี่ยวซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันออกลำกล้องฝั่งด้านซ้ายนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมความเร็วก็ไม่แตกต่างกันครับอยู่ที่ 64.6 ฟุตนะครับผมต่อวินาที ทั้งสองลำกล้องความเร็วแทบไม่แตกต่างกันครับ64 66 วิ่งอยู่ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมตัวนี้เราไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องความเร็วมากมายพี่เล็กแค่หาเรื่องสั่งมาทดลองให้ทุกคนดูเท่านั้นเองนะครับผมไม่อยากเสียตังค์อะครับน้องๆเครื่องหนึ่งนี่ก็ไล่บ้านอยู่นะทุกคนยิงเสร็จแล้วขันโป้กดตรงนี้ครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้แน่สามารถตั้งโชว์แบบนี้ได้ด้วยเหรอทุกคนอ๋ออย่างเฟี้ยวอ่ะวิธีการเล่นนะครับก็ใส่เข้าไปในปลอกแบบนี้เลยกดเข้าไปให้มันสุดนะครับครั้งแรกพี่เล็กจะทดสอบเป็นหัวกลมธรรมดานะหัวมนธรรมดานั่นเองทั้งสองนัดเลยนะครับผมจัดไป เหนียวครั้งแรกน่าจะเป็นลำกล้องฝั่งด้านขวานะครับที่ออกก่อน แบบนี้เลยนะครับผม 58.7 นะครับผม แบบนี้เลย57นี่57 ฟุตต่อวินาทีนะผมประมาณนี้นะทีนี้มาทดสอบความเร็วตัวหัวจุ๊บดูกระจกกันหน่อยนะผมแบบนี้นะจัดไปซ่องนัดเลย นี่นัดแรกลำกล้องด้านขวาจัดไปโอ้โห 64.2 ฟุตต่อวินาทีนะผมนี่ 64.2 นะครับผมความเร็วมันก็อาจจะมีไม่นิ่งบ้างนะครับเพราะว่าหัวกระสุนโฟมความแน่นความกระชับของแต่ละลูกอ่ะอาจจะไม่เท่ากันนะครับผมแล้วก็อีกนัดหนึ่งนะผมแบบนี้เลย โอ้โหตัวนี้วิ่งอยู่ที่70เลยนะทุกคนนี่แบบนี้เลยตามที่เห็นเลยนะผมยิงเสร็จขัดปอก แบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวพี่เล็กจะทดสอบยิงฝ่ามือตัวเองให้ดูนะครับว่าความเร็วที่วัดได้60หรือ70ฟุตต่อวินาทีเนี้ยเวลาที่โดนตัวน่ะจะประมาณไหนนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าไม่แนะนำให้เอาไปเล็งใส่หน้าใส่ตาหรือยิงใส่ตัวกันไม่แนะนำเลยนะครับเอาไว้ยิงเป้าเล่นขำๆในบ้านกันนะครับด้วยหัวจุ๊บดูกระจกแบบนี้นะครับนี่ระยะใกล้ๆนะครับผมแบบนี้ยังไม่เคยลองนะอ่ะลองดูครับผมจัดไปนัดแรกแบบนี้ เนี่ยครับผมมันก็จะประมาณว่าจึ๊กๆเท่านั้นเองไม่ถึงกับเจ็บหรืออันตรายอะไรไม่มีนะครับผมจัดไป แบบนี้เลยก็ยังไม่เจ็บไม่อะไรไม่เป็นอันตรายนะครับบอกแล้วนะครับผมพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกนั้นมีกระสุนบรรจุอยู่นะครับของเล่นแบบนี้มันก็มีประโยชน์นะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆหลายๆคนจะได้ฝึกความคุ้นชินในการใช้อาวุธอย่างปลอดภัยนะครับผมเวลาที่โตขึ้นมามีโอกาสที่จะจับของจริงเราจะได้มีความคุ้นชินในกฎของความปลอดภัยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผม615 กรัมก็ประมาณ6ขีดนิดๆเท่านั้นเองไม่รู้เป็นอะไรพอจับลูกซองทีไรเสียงมันจะเนิ่มเหมือนกำนันในนั่งเลยทุกคนความยาวรวมนะครับเมื่อวัดด้วยตลับเมตรสู้ชีวิตตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ54เซนนะผมวัดตั้งแต่ปากกระบอกจนมาถึงสุดท้ายหน้าตัวนี้เลยครับ54เซนก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีให้เลือกกันอยู่2สีตัวนี้ยังไม่ได้ติดดอทเข้าไปนะนี่เวลาติดดอทเข้าไปแล้วโอ้โหเท่ดีเหมือนกันแล้วทุกคนเนี่ยแบบนี้เลยส่วนคลิปต่อไปพี่เล็กจะมีของเล่นอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคน แบบนี้เลยนัดที่2จัดมาให้แล้วก็ขัดปอก โอ้โหแบบนี้ทีนี้ก็ยิงพร้อมกัน2นัด2ลำกล้องเลยแบบนี้นะผมจัดไปโอ้โห แบบนี้เลยแล้วก็ขัดปอกโอ้โหเคลียร์ แบบนี้พี่เล่นแนะนำว่าถ้าอยากจะให้มันออกพร้อมกัน2ลำกล้องในการยิง1ครั้งอย่ากระตุกไกลมากนะครับบางครั้งเนี่ยถ้ากระตุกไกลมันจะออกแค่นัดเดียวค่อยๆลากเข้ามาจนมาสุดเลยนะผมมันจะออกพร้อมกันนะผมลากไกลยาวๆแต่เร็วหน่อยนะครับผมแบบนี้มันจะออก2นัดเลย นี่แบบนี้นะครับผมจัดไปนะครับวัยรุ่นโอ้โห